ส่วนความเสียหายทางเศรษฐกิจ นอกจากค่าใช้จ่ายในการทำสงครามแล้ว สยามยังต้องสูญเสียเงินคงคลังของประเทศ เป็นค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมาก รวมทั้งส่วยบรรณาการจากประเทศราช แต่ที่นับว่าเป็นอันตรายต่อเอกราชของประเทศก็คือ การที่ฝรั่งเศสยึดครองจันทบุรี ซึ่งเป็นเมืองสำคัญ เป็นศูนย์ปกครองทางชายฝั่งทะเลตะวันออกของอ่าวสยามมาแต่อดีต สนธิสัญญานี้เป็นผลให้พื้นที่ชายฝั่งจากจันทบุรีลงไปถึงเขมรส่วนใน พลอยตกอยู่ใต้อิทธิพลของฝรั่งเศสโดยปริยาย นอกจากนี้ยังมีสัญญาเพิ่มเติมว่า ผู้ที่ต่อสู้กับทหารฝรั่งเศส ซึ่งหมายถึงพระยอดเมืองขวาง จะต้องถูกนำตัวขึ้นศาลผสม และกองทหารฝรั่งเศสจะอยู่ที่จันทบุรีจนกว่าสยามจะปฏิบัติตามหนังสือสัญญาได้ครบถ้วน แต่ปรากฏว่า เมื่อสยามปฏิบัติตามหนังสือสัญญาได้ครบถ้วนแล้ว ฝรั่งเศสก็ยังไม่ยอมถอนกำลังออกจากจันทบุรี จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก หลังการทำสัญญาฉบับใหม่ ระหว่างสยามฝรั่งเศสแล้ว จึงถอนตัวออกไปยึดเมืองตราดแทน โดยในครั้งนี้ สยามต้องยอมเสียดินแดนเพิ่มเติม คือบริเวณฝั่งขวาแม่น้ำโขง คือมโนไพร จำปาสัก และพื้นที่ตรงข้ามหลวงพระบาง ฝรั่งเศสยึดเมืองตราดจนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หลังการทำสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสฉบับใหม่ จึงถอนตัวออกไป โดยที่สยามต้องยอมยกเขมรส่วนใน คือ เมืองพระตะบอง เสียมราช และศรีโสพลให้เป็นการแลกเปลี่ยน
ความทุกข์โทมนัสอันเป็นผลจากการสูญเสียในวิกฤตการณ์รศร้อยสิบสอง เป็นผลให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรหนัก ถึงกับไม่มีพระราชประสงค์จะทรงดำรงพระชนชีพ ดังปรากฏในโคลงพระราชนิพนธ์ที่ทรงพรรณนาถึงความทุกข์แสนสาหัส ถึงขนาดคิดใคร่จะปลดเปลื้องความเหน็ดเหนื่อยแห่งชีวิต เพื่อหนีไปสู่ภพเบื้องหน้าเสียดังนี้
เจ็บนานหนักอกผู้ บริรักษ์ปวงเหย คิดใคร่ลาลานหักปลดเปลื้อง ความเหนื่อยแห่งสูจัก พลันสาง ตูจักสู่ภพเบื้องหน้านั้นพลันเกษม เป็นฝีสามยอดแล้วยังรายสานอ ปวดเจ็บใครจักหมายเชื่อได้ ใช่เป็นแต่ส่วนกายเสียนกลัดกลุ่มแห่ ใครต่อเป็นจึงผู้ นั่นนั้นเห็นจริง ตะปูดอกใหญ่ตรึงบาทาอยู่เฮย จึงบ่อาจลีลาคล่องได้ เชิญผู้ที่เมตตาแก่สัตว์ปวงแห่ ชักตะปูนี้ให้ ส่งค่าอันขยม
และทรงลงท้ายเป็นคำฉันที่แสดงถึงการที่พระองค์ไม่สามารถจะปฏิบัติหน้าที่แห่งองค์พระมหากษัตริย์ในการปกป้องประเทศจนอาจสูญเสียเอกราชเหมือนดินแดนเพื่อนบ้านว่า
เจ็บนานนึกหน่ายนิด มนะเรื่องบำรุงกาย ส่วนจิตบ่มีสบาย ศิระกลุ้มอุราตรึง แม้หายก็พลันยาก จะลำบากหรือไทยพึง ตริแต่จะถูกรึงอุระรัตและอัตรา กลัวเป็นทวิราช บ่ตริป้องอยุธยา เสียเมืองจะนินทา จึงจะอุดและเลยศูนย์
บุคคลที่ได้ทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเปลี่ยนพระทัย มีขัตติยมานะที่จะเริ่มเสวยพระกระยาหาร และบำรุงพระวรกายให้แข็งแรงตามเดิม เพื่อต่อสู้แก้ไขปัญหาของประเทศสืบต่อไป คือพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงดำรงราชานุภาพ ซึ่งได้ทรงกวีนิพนธ์ถวายเพื่อเป็นการปลุกพระทัยให้ทรงนึกถึงความสำคัญของพระองค์เองที่มีต่อประเทศชาติและประชากรชาวสยาม นำพาให้พ้นภัยในครั้งนี้ครั้งนี้
ขอเดชะเบื้องบาทวรราชปกศรี โรดข้าผู้มั่งมี มณะตั้งกตัญญู ได้รับพระราชทาน อ่านราชนิพนธ์ดู ทั้งโคลงและฉันตู ข้าจึงตรีดำริตาม อันพระประชวรครั้ง นี้แท้ทั้งไทยสยาม เหล่าข้าพระบาทความ วิตกพ้นจะอุปมา ประสาแต่อยู่ใกล้ ทั้งรู้ใช่ว่าหนักหนา เลือดเนื้อพี่เจือยา ให้หายได้ จะชิงถวาย ทุกหน้า ทุกตาดู บ่พบผู้จะพึงสบาย ปรับทุกข์ทุรนทุรายกันมิเว้น ทิวาวัน
นอกจากนี้ พระมเหสีเทวีพระองค์หนึ่งคือพระนางเจ้าสุขุมานมารสี ก็ได้ทรงนิพนธ์บทโคลงพรรณนาถึงความรันทดท้อ ของบรรดาฝ่ายใน นำขึ้นถวายในครั้งนั้นด้วย
สวมชีพข้าบาทผู้ภักดี พระราชเทวีทรงสฤษให้ สุขุมานมารสีเสนายศนี้นา ขอกราบทูลท่านไทย ที่ราชเจ้าจอมสยาม ประชวรนานหนักอกข้าทั้งหลายยิ่งแล ทุกทิวาวันบ่อวายคิดแก้ สิ่งใดซึ่งจักมาลายพระโรคเร็วแฮ สุดยากเท่าใจแม้มาดม้วยควรแสวง หนักแรงกายเจ็บเพียงเท่าใดก็ดี ยังบ่หย่อนหฤทัยสักน้อย แม้พระจะด่วนไกลข้าบาทปวงแฮ อกจะพองหนองย้อยทั่วหน้าสนมนาง วิกฤตการณ์รศร้อยสิบสองได้คุกคามอำนาจอธิปไตยของสยามอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า และก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย สยามต้องเสียดินแดนหลายครั้ง รวมทั้งเสียค่าปฏิกรรมสงครามและค่าทำขวัญแก่ฝรั่งเศส รวมคิดเป็นเงินไทยทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนห้าพันสองร้อยสามสิบห้า บาท กับอีกสองอัด ในขณะนั้น เงินในท้องพระคลังหลวงไม่เพียงพอที่จะจ่ายเป็นค่าปฏิกรรมสงครามและค่าทำขวัญแก่ฝรั่งเศส ทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงวิตกกังวล